กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ เมื่อเพื่อนๆชมคลิปเสร็จแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพชรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เพชรมา แนะนำไม้มงคลนะคะ พุดซ้อนนะคะ หรือว่าดอกอินถวานะคะ ต้นอินถวา พุดซ้อนไม้พุ่มดอกสวย กลิ่นหอมแรงแถมประโยชน์เพียบนะคะ ค่ะ ยิ่งดอกเนี่ยนะคะ ยิ่งสวยมากนะคะ สำหรับคนที่กำลังมองหาไม้ดอกไม้ประดับ ไว้จัดสวนสวยๆที่บ้าน แต่ยังสับสน ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดี วันนี้นะคะ แม่เพชรมีข้อมูลที่น่าสนใจของดอกพุดซ้อน ไม้พุ่มดอกสีขาวกลิ่นหอมแรงมาฝาก รับรองปลูกง่าย ดูแลไม่ยากนะคะ แถมประโยชน์และก็สรรพคุณเยอะมาก ใช้แต่งสวนก็สวย จะใช้ไหว้พระก็แจ่ม จะนำใบมาบดแก้ปวดหัวก็ได้ จะนำไปปลูกในห้องนอน ช่วยให้หลับสนิทดี โอ้โห ประโยชน์เยอะขนาดนี้ ต้องรีบไปหามาปลูกแล้วนะคะ พุดซ้อนหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อพุดจีน พุดใหญ่ อินถวา และเคสอินถวา เอ่อ เดี๋ยวนะคะ เป็นไม้พุ่มสมุนไพร อ๋อ ต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน ไทย ไต้หวัน ญี่ปุ่น เป็นไม้พุ่มสมุนไพร ดอกสีขาวสวย กลีบซ้อนเป็นชั้น กลิ่นหอมสดชื่น คนส่วนใหญ่จึงนิยมปลูกประดับบ้าน ประดับสวนแถมนำไปร้อยเป็นพวงมาลัย บูชาพระ และใช้เป็นดอกไม้ปักแจกันไหว้พระด้วยนะคะ พุดซ้อนอ่าเป็นต้นไม้มงคลนะคะ อ่า เหมือนกับพุทธ ว่ากันว่าหากปลูกติดไว้ที่บ้าน จะช่วยให้มีความเจริญ มั่นคงเนื่องจากคำว่าพุทธ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ แข็งแรง ยิ่งไปกว่านั้นยังสื่อถึงความบริสุทธิ์ เนื่องจากดอกพุดซ้อน มีสีขาวสะอาด และบานใหญ่ โดยเคล็ดมงคลเกี่ยวกับดอกพุดหรือต้นพุดซ้อน แนะนำให้ปลูกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ที่สำคัญควรปลูกในวันเสาร์ และให้ผู้ชายเป็นคนปลูก ลักษณะต้นพุดซ้อน พุดซ้อนเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ทรงกลมหนาทึบ ไม่ผลัดใบ สูงประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตร ลำต้นเรียว เปลือกเรียบ ผิวสีน้ำตาล แตกกิ่งก้านมาก ใบเป็นใบเดี่ยว รูปไข่ ปลายใบเรียว โคนใบสอบ ขอบใบเรียบ สีเขียวเข้มเป็นมัน ส่วนดอก ออกตามซอกใบตลอดทั้งปี สีขาวสะอาด กลิ่นหอมแรง ตอนเย็นถึงเช้า ปลายดอกแยกซ้อนกันหลายชั้น มีผลสด รูปไข่ มีเมล็ดจำนวนมาก วิธีปลูกต้นพุดซ้อน ต้นพุดซ้อน นิยมปลูกลงในแปลงชอบดินร่วนซุย ที่อุดมสมบูรณ์ และระบายน้ำดี ผสมกับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ในอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง ส่วน โดยควรขุดหลุมปลูกให้มีขนาดประมาณ ห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร พร้อมทั้งเว้นระยะห่างให้เหมาะสม เพราะต้นพุดซ้อนเป็นทรงพุ่มหนา ที่สำคัญควรปลูกกลางแจ้ง เนื่องจากต้นพุดซ้อนต้องการแดดจัด ส่วนการขยายพันธุ์สามารถทำได้หลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเพาะเมล็ด ปักชำ หรือตอนกิ่ง แต่จะนิยมการตอนกิ่งมากที่สุด เพราะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ ก็จะเริ่มออกรากแล้ว วิธีดูแลต้นพุดซ้อน ต้นพุดซ้อน เจริญเติบโตค่อนข้างช้า ชอบดินร่วนที่อุดมสมบูรณ์ และระบายน้ำดี ชอบแสงแดดจัดเต็มวัน หรือกลางแจ้ง หากปลูกในที่ร่มจะไม่ค่อยออกดอก แต่ก็สามารถควบคุมได้ด้วยการให้น้ำ และให้ปุ๋ย โดยต้นพุดซ้อน ต้องการความชื้นปานกลาง ให้รดน้ำประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันต่อครั้ง และต้องการปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก อย่างน้อยปีละสองครั้ง ครั้งละประมาณ สองถึงสาม กิโล ต้น ต่อต้นนะคะ หมั่นตัดแต่งทรงพุ่มบ่อยๆ ส่วนโรคและแมลงไม่ค่อยพบ มีความแข็งแรงทนทานดี อาจจะมีเพลี้ยสีขาวกวนใจอยู่บ้าง ทว่าสามารถป้องกันได้ด้วยการทำความสะอาดแปลงปลูก และกำจัดมดที่เป็นพาหะแพร่ระบาด ประโยชน์และสรรพคุณของต้นพุดซ้อน เพราะพุดซ้อนมีดอกสวยงามและกลิ่นหอมแรง ดังนั้นผู้คนจึงนิยมปลูกประดับบ้าน ประดับสวน ทั้งยังนำดอกไปร้อยพวงมาลัยไหว้พระ และปักแจกันไหว้พระอีกด้วย ส่วนสรรพคุณใช้ได้เกือบทั้งต้น รากสามารถแก้ไขได้ เปลือกสามารถแก้บิดได้ ใบสามารถแก้อาการปวดหัว หรือเคล็ดขัดยอกได้ ดอกสามารถทำน้ำมันหอมระเหย หรือทาแก้โรคผิวหนังได้ ผลสามารถขับปัสสาวะและพยาธิได้ ส่วนเมล็ดสา-สามารถทำเป็นสีแต่งอาหารได้ นับว่ามีประโยชน์ทุกส่วนเลยนะคะ นอกนั้น นอกจากนั้นนะคะ ผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยในประเทศญี่ปุ่น ยังพบว่าพุดซ้อนมีฤทธิ์เช่นเดียวกับยาไดอะซิแพม หรือยาแวเลียแวเลียม ที่ช่วยคลายความกังวล และช่วยให้นอนหลับสนิทขึ้น จึงถือเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดที่ช่วยในนอนในการนอนหลับสบายและผ่อนคลายอารมณ์นะคะ เชื่อว่ามาถึงตอนนี้ คนที่ชื่นชอบดอกไม้สีขาว ต้องหลงรักดอกพุดซ้อนแน่นอน ก็แหม ทั้งสวยงาม กลิ่นหอม ปลูกง่าย และก็ดูแลไม่ยากนะ เป็นว่า เอาเป็นว่าในเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ห้ามพลาดปลูกติดบ้านเชียวล่ะนะคะ ทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลจากศูนย์วิ-ศูนย์ปฏิบัติการวิจัยเรือนปลูกพืชทดลอง ระบบฐานข้อมูลปลูกเกษตรดิจิทัลนะคะ สารานุกรมพันไม้และก็ร้อยแปดพันไม้ไทยนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นเจ้าของข้อมูลนะคะเพื่อนๆ ซึ่งดอกนี้นะคะ ดอกอินถวาหรือว่าดอกพุดซ้อนเนี่ยเป็นต้นไม้ที่แม่เพชรชอบมากนะคะ ชอบมาก ชอบเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าดอกของเขาโตๆสวยๆนะคะ สิ่งที่ชอบก็เพราะว่ากลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมแรงแล้วก็ ดอกมันขาวสะอาดดีนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า กลับไปที่บ้านเนี่ยก็จะปลูกนะคะ ปลูก ไม้ ไม้โบราณนะคะ ไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะ ซึ่งตอนนี้มันมันมันเกือบเกือบจะสูญพันธุ์ไปไปแล้วนะคะ เราจะปลูกเพื่อที่จะ อนุรักษ์ไว้นะคะ อนุรักษ์ไม้หอม อนุอนุรักษ์ พืชพันธุ์ดอกไม้โบราณไว้นะคะ ในบริเวณบ้านนะคะ เพื่อเพื่อความสวยงามเนาะอันไหนดอกไม้อันไหนที่ว่าอ่าสมัยนี้เขาไม่นิยมปลูกกันแล้วนะสมัยก่อนที่ตอนเราเด็กๆอะนะดอกไม้เกี่ยวกับสีขาวๆอะนะคะแม่แม่เพชรจะนำมาปลูกหรือว่าสีอื่นๆต่างๆที่สมัยนี้เขาไม่นิยมกันปลูกแล้วเราก็จะเอามาปลูก อนุรักษ์ไว้นะคะอ่าถ้ายิ่งใครมีพื้นที่บ้านเยอะๆนะคะก็จัดเป็นสัดเป็นส่วนเพื่อผ่อนคลายเนี่ยก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะค่ะก็ยังไงก็ถ้าเข้ามาแล้วนะคะยังไม่เป็นเพื่อนกันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะอ่าเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้เลยนะคะอ่าถึงจะกลับไปช้าแต่กลับไปชัวร์แน่นอนด้วยความที่แม่เพชรลงคลิปเยอะมากแล้วก็เพื่อนๆก็เยอะมากด้วยนะคะก็จะกลับไปที่บ้านคนอื่นช้าหน่อยนะคะแต่ไปแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆอ่าอ่าไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังอาจจะไม่รื่นหูตะกุกตะกักบ้างก็กราบขออภัยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ